ครับวันนี้เราอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้นะครับเศรษฐกิจพอเพียงประยุกต์สู่โคกหนองนา บ้านสวนป่าหมู่ที่ 1 ตำบลปากแพรกอำเภอดอนสักจังหวัด Suratthani บริเวณพื้นที่แห่งนี้มีฐานเรียนรู้ 5 จุดนะครับ5ฐานเรียนรู้ซึ่งเป็นไปตามแนวคิดโครงการนะครับดอนสักมีดีวิถีพอเพียง และก็อำเภอดอนสักเองเราก็เป็นอำเภอนำร่องนะครับและก่อนหน้านั้นเนี่ยเราจัดกิจกรรมนะครับปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับและก็ทำการประกวดมา 2 ปีต่อเนื่อง และเข้าสู่ระยะที่ 3ในส่วนของฐานเรียนรู้จุดเรียนรู้ที่นี่ก็จะให้สถานศึกษาโรงเรียนนะครับชุมชนครัวเรือนนะครับได้ร่วมกันมีกิจกรรม และก็มีการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นฐานเรียนรู้ปุ๋ยหมักนะครับฐานเรียนรู้ทำถังขยะเปียกฐานเรียนรู้เลี้ยงกบในบ่อดินนะครับฐานเรียนรู้ปลูกผักพืชผักสวนครัวนะครับและวันนี้เราได้แจกจ่ายเมล็ดพันธุ์นะครับถั่วฝักยาวสีม่วงสิรินธรเบอร์ 1นะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรที่มาร่วมกิจกรรมเปิดศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ด้วยนะครับเพื่อนำไปเพาะปลูกขยายผลและก็นำเมล็ดพันธุ์นะครับแจกจ่ายทุกครัวเรือนสำหรับประโยชน์ที่พี่น้องประชาชนครัวเรือนจะได้รับนะครับนอกจากเป็นการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารแล้วตัวพืชผักที่ได้เราจะนำไปนะครับแปรรูปนำไปจำหน่ายซึ่งเป็นผักปลอดสารพิษปลอดสารเคมีนะครับและก็สำคัญที่สุดนะครับเกิดกระบวนการเรียนรู้นำเอาแนวคิดเอาปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในระดับบุคคลชุมชนและครัวเรือนต่อไปครับ สำหรับการขับเคลื่อนนะครับขยายผล7ภาคีเครือข่ายไม่ว่าเครือข่ายราชการนะครับเครือข่ายสถานศึกษาภาควิชาการภาคประชาสังคมภาคประชาชนนะครับภาคเอกชนแล้วก็ศาสนาหรือวัดนะครับและก็สื่อสารมวลชนสำคัญที่สุดที่จะช่วยกันเผยแพร่นะครับประชาสัมพันธ์กิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับซึ่งอำเภอดอนสักเป็นอำเภอนำร่องเราผ่านหลักสูตรการอบรมผู้นำนักขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์นะครับเราเลือกภาคีเครือข่ายไปร่วมกิจกรรมฝึกอบรมที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาชุมชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซึ่ง การศึกษาในหลักสูตรดังกล่าวนั้นก็มีวิชาต่างๆนะครับมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดทำยุทธศาสตร์เรื่องของการเรียนรู้กิจกรรมเอามือสามัคคีกิจกรรมโคกหนองนาและกิจกรรมต่างๆนะครับเพื่อเป็นกระบวนการสร้างการเรียนรู้ทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนานะครับซึ่งผมเชื่อมั่นนะสามารถนำไปปรับใช้กับทุกพื้นที่ทั่วทั้งประเทศไทยได้ครับ สำหรับภาคีเครือข่ายที่ช่วยสนับสนุนนะครับในการขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอำเภอนะครับสำนักงานประมงปศุสัตว์ในระดับพื้นที่สำนักงานเกษตรอำเภอสถาบันการศึกษาโรงเรียนภาคีเครือข่ายวัดนะครับองค์กรปกครองท้องถิ่นภาคเอกชนภาคประชาสังคมสื่อสารมวลชนเราช่วยกันขับเคลื่อนนะครับกิจกรรมดีๆเหล่านี้โดยเฉพาะยิ่งในอำเภอดอนสักจังหวัด Suratthani แห่งนี้เราอาจจะไม่ตั้งใจที่จะเป็นโมเดลเป็นต้นแบบนะครับแต่ว่าเราได้ลงมือทำก่อนก็จะเป็นเวทีจะเป็นบทเรียนที่สามารถถอดบทเรียนสร้างกระบวนการเรียนรู้ขยายผลไปยังพื้นที่อื่นต่อๆไปและก็สำคัญที่สุดนะครับเจ้าของพื้นที่สถานที่นะครับที่ได้จัดพื้นที่ให้เราจำนวน4ไร่เป็นศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ก็คือองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้นะครับ Suratthani นะครับซึ่งอำเภอดอนสักเองเราเป็นอำเภอนำร่องดอนสักมีดีวิถีพอเพียงครับขอบคุณครับ